สี่ดอก เลี้ยงกัน โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า ดอกนี้ เอาได้เอาได้อุ้ยห้าดอกนู่นอีกดอกนึง เฮ้ย โอ้ย นี่กำลังโผล่อีก ที่โบได้จับเด้อ นี่อีกจ้ะเดี๋ยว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 นี่ดอกนี้เอาได้ อืม ตะมุตะมิจ้า ป้า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด จ้ะ เฮ้ย สิว่าจังเลยล่ะ เบิ้ง มา ปึ๊บ ปั๊บ ขาจะแบบ นวมๆจังน้อยนี่แม่ลูก แม่ลูกคู่นี้ อืม อืม เฮ้ย อุ้ยไอ้พ่อสิบดอกแล้วไปพ่อข้างบนอีก พ่อข้างบนอีกน่าจะหลายแกบอกหลายหลายว่าสั่น ใส่ละสิบดอก เดี๋ยวเด้อจ้ะ มึง เบิ่งตาหน่อยเห็นบ่ ตาหน่อยได้แปดดอกก็เต็มตาแหละจ้ะพี่น้อง นู่น เห็ด เห็ด <laughs> มันสิเอาได้บ่ล่ะอ้ายเอ้ย คือมีแต่ดอกรุ่นเจ้าแหละ ฮะอ้าย มันคือมีแต่ดอกรุ่นเจ้าล่ะไอ้ลัง เบิ่ง แต่ดอกรุ่นไอ้ลังทั้งนั้นเลยมันสิเอาได้บ่เนี่ย <laughs> โอ้ยอะ เอาได้อยู่จ้านี่ได้อยู่ ไป
De här är inte fina, men
Jättefin กินแต่ฟีน เอากินเองจ้ะ
de här är stora.
ดอก ดอกอยู่รุ่นไอ้ลังนี่ข่อยก็กินเองแหละจ้ะทุกคนเลย รุ่นไอ้ลังนี่ ขายบ่ได้จ้ะ <laughs>
Det här är kanon. Kanon.
นั่น นี่ดอกรุ่นไอ้ลังข่อยกินเองจ้ะ ขายบ่ได้จ้ะ มันเบิดรุ่น ขายบ่มีคนซื้อจ้ะ เอา ป้านู่นน่ะเท่าเกิน น่ะมันเกินแล้วนั่น มันเท่า เกินเลยเอาว่าได้จ้ะอันนั้น
Inte de va? De är inte fina.
เห็นบ่ พูดอีกดอกหนึ่งเท่าเกิน โอ้ย ไปต่อจ้ะ จ้ะตรงตรง
Där, där, nej, där nere har du tre jättefina.
โอ้ย เฮ้ยเยจะฟีน โอ้ยสามดอก พูนอีกว้าเห็ด โอ้ยโอ้ย อีพ่ออีแม่คอยคือหลายแท้หากินมัน ขอบคุณเทวดาฝ่าดินเด้อ ให้หากินมันจ้ะ อืม นี่จ้า แดง มา สาม สี่ห้าหกบานเพอเวอร์เพเว ปานนั้นข่อยว่าข่อยมาทันยังบ่ทันได้จ้ะ นั่น รุ่นเกษียณอายุหมด โอ้ย เขายืนต้นตายจ้ะจ้ะ นี่เอาได้จ้ะ รุ่นนี้ ก็กินเองจ้ะนี่ รุ่นเกษียณอายุแล้วนี่ รุ่นแบบ รุ่นไอ้หรั่งนั่นแหละทุกคนเฒ่าบ่เฒ่าก็เบิ่งเอา <laughs> ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยเห็นฟังพุ่นมันดอกไงเบิ่งฟังพี่เด้อ หมูจับโอ้ยหมวก เบิ่ง ฟังพี่ หล่น เอ้า หล่นตา เบิ่งเห็ด ยังงาม หล่นตาแล้ว นี่หมองสิใส่ พาไปตัดขาเราจังขึ้นมาอีกรอบจ้ะ ค่อยมุดอีกรอบเนาะนะ เอาไว้จ้ะ อันนี้ก็เห็นบ่จ้ะ ปานเปื่อเวอร์เท่าแล้วจ้าหนอนกินหมดแล้วไปจ้ะหมันค่ะจ้ะทุกคนจ้ะ อุ้ยไปไปไป ไปตัดขาก่อนนะจ้ะเนาะแล้วก็ทิพย์ก็จะเอาเก็บไว้ในรถก่อนนะจ้ะเนาะ